เห็นเป็นคลินิกที่แบบว่าจะมีมาตรฐานอยู่ในระดับหนึ่งดูแบบมีระบบแล้วก็ ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไว้ใจได้ค่ะก็อยากทำมีความรู้สึกว่าไม่กลัวอะไรเงี้ยค่ะก็ดูสักพักโอเคมาเลย คือตรงช่วงต้นแขนนะคะก็จะรู้สึกว่าใหญ่อวบๆนิดนึงค่ะก็อยากได้ต้นแขนที่เรียวลงค่ะ ก็จะเจ็บตอนฉีดยาชานิดนึงแต่พอตอนทำแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยคุณหมอก็เป็นกันเองมากเลยค่ะระหว่างที่ทำก็มีการพูดคุยอะไรเงี้ยค่ะ คือปกติมันน่าจะแน่นกว่านี้ค่ะก็หลวมๆลงไปหน่อยค่ะสบายตัวสบายแขนขึ้นมาไม่อึดอัดค่ะ10 คะแนนค่ะ <laughs> ก็ดูแลดีค่ะประทับใจค่ะน้องๆที่ต้อนรับก็ยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้บริการที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะก็ลองมาดูแล้วน่าทำนะคะ